ของกุ๊กนะ หลังจากที่เราเทรดรอดแล้วนะคะ หลักๆอะทุกวันนี้กุ๊กไม่ปล่อยให้กุ๊กโดนลากเลย หมายถึงว่ากุ๊กเล่นฟิวเจอร์ในสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันโดนลากหรือผิดทางจนถึงจุดหนึ่งอะกุ๊กก็ทนไม่ได้กับการเห็นมันผิดทางอะแล้วเราจะออก ดังนั้นหนึ่งกฎที่มันเกิดเป็นความอัตโนมัติของเราเลย คือเราไม่โดนลากเลย ก็แปลว่าเราจะไม่มี position ที่เราติดดอยหรือโดนลากเลยในทุกๆสินทรัพย์ด้วยที่เรามีอยู่ คือเอาจริงๆมันไม่ได้รวมหุ้นที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็กลับมา แล้วมันติดดอยอะมันมีบ้างแหละหุ้นสิ่งนั้น แต่ว่า คิดเป็นไซส์มันน้อยมาก เพราะว่าเราผ่านจุดที่เราโดนดอดาวจากการโดนลากมาจนเราไม่รับสิ่งนี้อีกแล้วนะคะสองคือกุ๊กจะไม่เผลอเลยอะมันเคยมีจุดของการเทรดที่เหมือนเราไปหลายสินทรัพย์มาก แล้วนึกออกไหมในทุกๆสินทรัพย์ที่เรามีเราจะต้องคอยควบคุมความเสี่ยงมันอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เรายังไม่แข็งพออะบางทีเราหลุด เช่น สมมติกุ๊กเทรดออปชันมา 3 เดือนอย่างเงี้ย ผ่านไป 1 เดือน เราเกาะติดมันควบคุมความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา ผ่านไป 2 เดือน พอมันเข้าเดือนสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันใกล้จะหมดแล้ว เราจะผ่อนนิดนึงแล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็หมดอายุแล้ว เดี๋ยวมันก็จะจบแล้วอะไรเงี้ย แล้วบางทีอะมันเผลออะ พอการเผลอเกิดขึ้นเราไม่ได้ควบคุมมันนิดนึงเนี่ย บางทีมันพลาด แล้วพอตลาดมันบางทีมันชอบวิ่งในเดือนที่3อะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรา1เราคืนกำไรหรือ2เราเสียหาย ดังนั้น พอมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เราพยายามที่จะไม่เผลอเลย กุ๊กใช้คำว่าเผลอได้ป่ะไม่รู้แต่ว่ามันเป็นภาวะของการเผลอจริงๆ ดังนั้นกฎข้อที่2คือกุ๊กจะไม่เผลอเลยตราบใดที่ยังมี position นะคะ กุ๊กมีอีกคือกุ๊กจะไม่ค่อยเล่นตัวเล็กจิ๋วๆที่ไม่ค่อยมีวอลลุ่มและไม่มีพื้นฐาน เพราะว่าบางทีออกไม่ได้ แล้วเรา stop แบบอยู่ดีโดดเข้าไป แล้ว stop แบบโดนเยอะแบบงงๆอ่ะ เข้าไปเพื่อให้โดนอย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นอัตโนมัติ คือเราเลือกที่จะไม่เล่นอีกเลย อีกหนึ่งอันที่มันเป็นกฎคือเราจะโฟกัสนะคะ เราถนัดอันไหนเราจะอยู่ในอันนั้น แล้วเราก็จะโฟกัส ในสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ที่มันเป็นเกมของเราอะนะคะ